สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้ำหวานนะคะ แล้วก็ทีมงานบริษัทไทยกรีนอะโกรค่ะ วันนี้น้ำหวานนะคะ จะพาไปเก็บเห็ดหลินจือกันนั่นเองค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าการเก็บเห็ดหลินจือในแบบฉบับไทยกรีนอะโกรของเรานะคะ เป็นยังไงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเห็ดหลินจือกันก่อนเลยค่ะ ว่าดียังไงนะคะ เขาไปใช้ช่วยบำรุงยังไงนั่นเองค่ะเห็ดหลินจือนะคะ เป็นคำที่คนไทยใช้มาจากภาษาจีนว่าหลิงจือนั่นเองค่ะหลินจือนะคะ เป็นตัวยาชั้นดี หรือยาที่มีความปลอดภัยชั้นดี หรือยาที่มีความปลอดภัยในการใช้แบ่งตามสีของดอกเห็ดได้เป็น6ชนิดเลยค่ะ ซึ่งแต่ละชนิดนะคะมีคุณสมบัติเด่นทางยาที่แตกต่างกันได้แก่หลินจือดอกสีแดงนะคะ ซึ่งนิยมใช้ทางยาอย่างแพร่หลาย มีสรรพคุณบำรุงร่างกาย แก้หลอดลม อักเสบเรื้อรัง แก้โรคหัวใจ และช่วยให้นอนหลับ หลินจือดอกสีดำนะคะ ช่วยบำรุงไตขับปัสสาวะ หลินจือดอกสีเขียวนะคะ ช่วยบำรุงตับ สายตาและประสาท หลินจือสีขาวนะคะ ช่วยรักษาภูมิแพ้บำรุงประสาท หลินจือดอกสีเหลืองนะคะ ช่วยบำรุงม้ามและประสาทและหลินจือดอกสีม่วงนะคะ ช่วยรักษาโรคไขข้ออักเสบค่ะ ขั้นตอนแรกของการเก็บเห็ดดอกหลินจือนะคะ เราจะเขี่ยเชื้อสปอร์ก่อนนะคะ ค่ะ การเขี่ยเชื้อสปอร์นะคะ เราต้องมีอุปกรณ์หลักนะคะ อย่างเช่นนะคะ พู่กันค่ะ แล้วก็ถาดแก้วนะคะ เพื่อใส่เชื้อสปอร์ลงไปนั่นเองค่ะ ก่อนเก็บเห็ดนะคะ เราจะทำความสะอาดมือนะคะ ด้วยเดตรอนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บสปอร์เห็ดหลินจือกันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์พร้อม เดี๋ยวเราไปเขี่ยสปอร์หลินจือกันเลยค่ะ มาค่ะ มีคนทำอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาให้พี่เขาสอนนะคะ ว่าทำยังไง ทำยังไงคะพี่
เนี่ยเขี่ย
เอา
เขี่ยเอาผงมันลงมาในถาด
เขี่ย เอาเขี่ยผงลงมาในถาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำกันดีกว่า นี่เลย การเก็บดอกเห็ดนะคะ เมื่อเห็ดเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ ให้เก็บเกี่ยวทันทีค่ะ โดยเราจะเก็บสปอร์ของเห็ดก่อนนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ สปอร์ของเห็ดนะคะ ซึ่งทำได้หลายวิธีนะคะ เช่น การใช้แปรงนะคะ หรือว่าใช้เครื่องดูดฝุ่นค่ะ การใช้ช้อนแกงสแตนเลสนะคะ ขูดเป็นต้นนั่นเองค่ะ แต่นี้นะคะเราใช้แปรงอย่างเดียวนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละวิธีนะคะมีข้อบ่งใช้ที่แตกต่างกัน หลังจากนั้นนะคะ ก็เก็บดอกเห็ด โดยปกติแล้วนะคะ การเพาะเห็ดหลินจือแบบถุงนี้นะคะ หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตครั้งแรกแล้ว อาจเก็บเกี่ยวผลผลิตครั้งที่ 2 ได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ เพราะภายในถุงยังมีอาหารเหลืออยู่บ้าง อย่างไรก็ตามนะคะ หากพิจารณาในแง่เศรษฐศาสตร์แล้วผลผลิตที่ได้ในครั้งที่ 2 นั้นค่อนข้างต่ำและไม่แน่นอน และอาจทำให้เกิดเชื้อโรคและสะสมภายในโรงเรือนเพิ่มขึ้นอีกด้วยนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของสปอร์เห็ดหลินจือนะคะ มีสรรพคุณนะคะ ยับยั้งป้องกันและรักษาสารพัดโรคค่ะ ช่วยซ่อมแซมเซลล์ และช่วยลดชะลอความแก่ นิยมรับประทานเพื่อให้สุขภาพที่ดี เป็นอาหารเสริมบำรุงร่างกายของทุกวัยนั่นเองค่ะ สปอร์ของเห็ดหลินจือนะคะ นิยมบรรจุในแคปซูลนะคะ เพื่อให้รับประทานง่ายในหมู่ที่รักษาสุขภาพนั่นเองค่ะ มักจะรับประทานเห็ดหลินจือแดง ซึ่งเป็นสมุนไพรทางยา ชั้นยอดช่วยบำรุงร่างกาย เพิ่มภูมิต้านทานและชะลอความแก่อีกด้วยนั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเก็บเชื้อสปอร์เห็ดหลินจือแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเก็บดอกเห็ดหลินจือกันเลยดีกว่าค่ะ เลือกแบบแดงๆใช่ไหมคะ
ดอกแดงๆสีแดงเข้ม
หรอเลือกแบบดอกแดงๆเข้มแบบนี้นะคะ แล้ววิธีการดึงล่ะคะ
ดึงไว้
ก็จับอันนี้ดึงใช่ไหมประมาณนี้ โยกหน่อยนึง นี่เหรอ
นั่นแหละ
ได้แล้วหนึ่งดอก เดี๋ยวทีมงานคะขอตะกร้าหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็เก็บใส่ตะกร้านะคะ
มือพี่แดง มือพี่แดง
นี่แน่ใช่ไหม ลักษณะทั่วไปของเห็ดหลินจือนะคะ เห็ดหลินจือนะคะ เป็นราชินีเห็ดชนิดหนึ่งค่ะ อยู่ได้หลายปี ก้านดอกออกดอกข้างหรือค่อนข้างไปทางด้านข้าง ลักษณะคล้ายรูปทรงกระบอกที่ค่อยๆ แคบลง ส่วนล่างนะคะ ก้านดอกยาวได้ถึง 19 เซนถึง 14 เซนเลยค่ะ ก้านดอก ค่ะ มีสีน้ำตาลแดงนะคะ สีม่วงน้ำตาล แล้วก็มีความมันเรื่อมเหมือนกับหลังดอกนั่นเองค่ะ นี่คือหลังดอกเห็ดหลินจือนะคะ ค่ะ หมวกเห็ดนะคะ มีลักษณะแข็งคล้ายเนื้อไม้ค่ะ รูปนะคะจะเหมือนรูปไตคนเรานั่นเองค่ะ รูปนะคะ หรือว่ารูปครึ่งวงกลมเกือบกลมนั่นเองค่ะ กว้างนะคะ 12-20 เซนติเมตรค่ะ หนาถึง 2 เซนติเมตรเลยค่ะ ความหนาของดอกเห็ดหลินจือนะคะ ด้านหลังของดอกนะคะ จะมีสีเหลืองแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดงในที่สุดนั่นเองค่ะ มีรอยย่นนะคะ เหมือนคลื่นเป็นวงๆค่ะ ผิวมันเรื่อมนะคะ ขอบดอกบางค่ะ และสม่ำเสมอค่ะ เนื้อดอกสีขาวนวลค่ะ ถึงสีน้ำตาลค่ะ ใต้หมวกนะคะ จะเป็นแผ่นสีขาวหรือสีเหลืองนวลปิดเคลือบเห็ดไว้นั่นเองค่ะ ด้านหลังนี้นะคะ ค่ะ ความหนานะคะจะอยู่ที่1เซนติเมตรค่ะ ภายในนะคะมีรูพุนเล็กๆค่ะ เป็นจำนวนมาก พื้นที่นะคะ1ตารางมิลลิเมตรนะคะ จะมีรูอยู่ที่ถึง 4-5 รูนั่นเองค่ะ ชั้นของรูอาจจะมีชั้นเดียวนะคะ หรือว่าพอกเป็นหลายชั้นลงมาด้านล่างค่ะ ภายในบรรจุสปอร์นะคะ ค่ะ หลังจากที่เรานะคะทำความสะอาดเห็ดหลินจือ แล้วก็หั่นเป็นบางๆแบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราจะนำไปตากกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ไปตากเห็ดหลินจือกันค่ะ
การเก็บดอกเห็ดหลินจือไว้ใช้นานๆนะคะ มักนิยมเก็บไว้ในลักษณะของดอกเห็ดแห้งค่ะ โดยนำดอกเห็ดสดที่สะอาดนะคะ ไปตากแดดจัดๆประมาณ 3-5 วัน หรืออบในตู้อบที่อุณหภูมิ 55-60 องศาเซลเซียสค่ะ นาน 4-5 ชั่วโมงค่ะ ดอกเห็ดก็จะแห้งและเก็บรักษาในภาชนะที่ปิดมิดชิดนะคะ แต่หากต้องการนะคะ เก็บดอกเห็ดในลักษณะที่เป็นชิ้น ให้นำดอกเห็ดสดที่สะอาดไปหั่นเป็นชิ้นก่อนที่จะไปตากแห้งนั่นเองค่ะ เพราะเนื้อเยื่อของดอกเห็ดจะไม่เหนียวมากเกินไป สะดวกแก่การทำแห้งค่ะ ก่อนจะนำไปบรรจุนะคะ ก็ต้องลองหักดูก่อนนะคะ ถ้าดังแก๊ปนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็นำไปใส่แพคเกจจิ้งได้เลยค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เรานะคะ ตากแห้งของเห็ดหลินจือเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำมาใส่แพคเกจจิ้งนะคะ แพคเกจจิ้งที่เราใส่นะคะ เราจะใส่ประมาณอยู่ที่ 50 กรัมนั่นเองค่ะ การทำเห็ดหลินจือนะคะ สามารถทำได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเห็ดหลินจือนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ต่อกิโลนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดเกษตรกรท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากจะทำเห็ดหลินจือแบบพวกเรานะคะ ก็สามารถติดต่อช่องทาง www.thaigeenagro.com ได้ค่ะ หรือว่าเพจ Facebook ของเรานะคะ ไทยกรีนอะโกรค่ะ หรือว่าจะ add ไลน์ที่ Line Official ของเราได้นะคะ @ThaiGreenAgro ค่ะ Line ID ของเรานะคะ tga001-004 ค่ะ หรือว่าติดต่อได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 55 ค่ะ 4205-9 ค่ะ เบอร์ฝ่ายวิชาการของเรานะคะ 02-9861680-2 ค่ะ หรือว่าช่องทาง YouTube ของเรานะคะ ไทยกรีนอะโกรชมรมเกษตรปลอดสารพิษค่ะ และที่สำคัญนะคะของเรานะคะสามารถสั่งซื้อที่ Shopee และก็ Lazada ได้อีกด้วยค่ะ กดซื้อกดสั่งนะคะ ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ